หนึ่งสองสามสี่ ห้า ตรงนู้นหกเจ็ด เข้าใหม่อีกสอง แต่เอาเจ็ดลังก่อนนะครับ ก็สวยอยู่นะ
อันนี้มันต้องมาแพร่ทิพตาขาวหมดเลย
อืม
อันนี้ช่วย ถึงวันที่ห้านะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพึ่งนะครับวันนี้เอายี่สิบกว่าลังนะครับดูลังแรกครับขาวสวยๆนะครับ โอ้โห นะครับจ้างลูกเคนมา หัวน้ำครับ พอละปัดเลยปัดเลย เออปัดเลย ขวาน้อยขวาน้อยเจ็ด ขวาหน่อยขวาหน่อย เลยล่ะ เอาละครับอันนี้อีกสองลังนะครับต้นนี้มีห้าลัง
โอ้ลังนู้นซ้ำใหญ่หัวน้ำปิดฝาขาวเลย นี่ข้างล่างอีก สอง โอเค เดี๋ยวขอตัดก่อนเลยนะครับมีต้นนู้นอีกอันนี้เราไปหลายที่ครับ โอเคผมขอตัดก่อนนะครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับนู่นน้ำผึ้งดอกลานนะครับ ฝั่งนู้นอีกนู่นเห็นไหมยอดต้นลานกำลังออกดอกสี่ห้าต้น สามสิบห้าสิบปีจะออกดอกสักครั้งหนึ่งนะครับมันออกแล้วต้นก็ตายเลยนะครับต้นลาน นี่คือน้ำผึ้งดอกลานนะครับผม หากินยากอยู่เหมือนกันนะ อร่อยหอมครับ